หรือไม่อยากเลียนแบบอย่างผมไม่อยากเลียนแบบใครแต่ก่อนจะเป็นพิมรี่ปองพิมรี่ไพรไพวันอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่แล้ว เฉยไปบ้างก็ตีระฆังสวัสดีหนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยลูกเพจนะต่อไปจะมีนักร้องมาช่วยร้อง นะมีแบบแดนซองแดนเซอร์เหมือนพิมรี่พายแต่ไม่อยากเลียนแบบเขาหรอก เฉยไปบ้างก็ตีระฆัง เป็น พิมรี่พายหรือเติมชื่อคุณไปพิมรี่อะไรก็แล้วแต่หรือไม่อยากเลียนแบบอย่างผมไม่อยากเลียนแบบใครแต่ก่อนจะเป็นพิมรี่ปองพิมรี่ไพรไพวันอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่แล้วแบรนด์เราก็น่าจะใหญ่เป็นแม่ปองไปเลยนะแม่ปองขายของทุกอย่างคุณก็ชื่อคุณเลยแม่ตุ๊กขายของ ทุกอย่าง แม่ยายขายอะไรทุกอย่างก็ว่ากันไป นะโอ้ยไม่มีเงินทุนหรอกมาหาพูดเป็นหนังการ์ตูนไปได้ เออจะลงทุนทำไมอ่ะโง่แล้วยุคนี้ต้องมีเงินมาลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนี่ยถือว่าเชยมากแล้วไม่ต้องลงทุนสวัสดีหนึ่งหมื่นสี่หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยลูกเพจนะถ้าเป็นเฮียอันประชาชื่นก็ user เขาจะชอบเรียก user แชร์ไป ทำไมต้องแชร์ล่ะถ้าเป็นไพวันจะบอกแชร์ไปคนละหมื่นแชร์ ไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวมือหงิกแชร์ไปสักคนละเจ็ดแชร์ก็ได้ผมเป็นลูกคนที่เจ็ดเคยอยู่คณะเจ็ดวัดสร้อยทองปรริญญาเจ็ดใกล้สะพานพระรามเจ็ด แชร์ไปสักคนละเจ็ดแชร์แชร์แล้วได้อะไร แต่ก่อนจะตอบคนคนว่าได้แชร์แต่วันนี้ ยกที่หนึ่ง ได้รางวัลแน่ๆหนึ่งพันคนฮะ กล่องของขวัญเนี่ย จี เก้าเก้าเก้า ก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เสียตังค์แต่ของคุ้มเกินคุ้มนะส่วนกล่องสุ่ม ฟรีเพียงแค่แชร์แล้วส่งมาที่ ไลน์นะอยากขายแล้วแต่ยังไม่มีคำสั่งก็คุยกันไปก่อน ไปไหนกันบ้างช่วงนี้ แชร์กันไป มีเพื่อนใน ไลน์ ในเฟซ มีเพื่อนกลุ่มไหนแชร์ไปทุกกลุ่มเลยฮะเพราะว่ามันเป็นของดีอ่ะ แล้วก็ฝึกตัวเองไปด้วยนะะดูแม่ปองแม่ปองก็ครั้งแรกแล้วเนี่ยทีมงานก็ครั้งแรกแล้วเนี่ย นะบางทีมันอาจจะมี เฉยไปบ้างก็ตีระฆังปลุกตัวเองปลุกคนฟังด้วยเริ่มเคลิ้มเริ่มเคลิ้ม เริ่มเคลิ้มสนุกสนานบางคนอาจจะมีลีลงลีลาอะไรเดี๋ยวแม่ปองฮักไหก็คือแม่ปองฮักก็คือฮักขอนแก่นเก่าไหคือไหทองคำสามค่ายเพลงอยู่ด้วยกันน่ะต่อไปจะมีนักร้องมาช่วยร้อง นะมีแบบแดนซองแดนเซอร์เหมือนพิมรี่พายแต่ไม่อยากเลียนแบบเขาหรอกนะต้องเอาแบบ อะไรนะ บีดอะไรนะที่เขาเต้นเท่ๆเขาเรียกอะไรนะ บอยบอยบอยเลยนะ บีบอยเอามาเต้นนั่นเต้นนี่มีมายากลมาเล่นให้ดูไม่แพงมายากลตรงนี้ สามพันสี่พันก็มาเล่นละเล่นมายากลไปขายของไปดูนั่นดูนี่จะดูเมียงูไหมล่ะ เมียงูเปิดพัดลมด้วยนะ เปิดพัดลมใส่ด้วยเมียงูร้อนอ้าวมาแล้วนะไงเราก็คุยตั้งนานมาเลยครับผม